พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เรื่อง ลักษณะหนทางแห่งความหมดจด ทางมีองค์แปดเป็นทางอันประเสริฐกว่าทางทั้งหลาย บทแห่งอริยสัจสี่ประเสริฐกว่าบททั้งหลาย วิราคธรรมประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลาย ผู้มีพุทธจักษุประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย นี่แหละ ทางเพื่อความหมดจดแห่งทัศนะ ทางอื่นไม่ได้มี เธอทั้งหลายจงเดินตามทางนั้น อันเป็นที่หลงแห่งมาร เธอทั้งหลายเดินตามทางนั้นแล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ทางเราบอกแล้วแก่เธอทั้งหลาย เพื่อการรู้จักการถอนซึ่งลูกศร ความเพียรเป็นกิจอันเธอทั้งหลายพึงกระทำ ตถาคตทั้งหลายเป็นเพียงผู้บอก ผู้มุ่งปฏิบัติแล้ว ย่อมพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด